สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่สี่นะคะ ก็คือมุมในครึ่งวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศาหรือหนึ่งมุมฉากค่ะ ก็คือจากรูปนี้นะคะ เราต้องการพิสูจน์ว่า มุม เอ ซี บี เนี่ยจะเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ต้องการพิสูจน์ มุม เอ ซี บี เนี่ยเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ เนื่องจากส่วนของเส้นตรง เอ โอ เนี่ยจะเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ บี และเท่ากับส่วนของเส้นตรง O โอ ซี ก็คือ เราใช้รัศมีของวงกลมเดียวกันค่ะ เนื่องจากส่วนของเส้นตรง โอ เอ เท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ บี เท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ ซี ก็คือจะเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันค่ะค่ะ เราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม โอ เอ ซี เนี่ย และรูปสามเหลี่ยม โอ บี ซี ก็คือรูปสามเหลี่ยม โอ เอ ซี กับรูปสามเหลี่ยม โอ บี ซี เนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ก็คือจะมีด้านสองด้านยาวเท่ากัน และมีมุมสองมุมเนี่ย เท่ากันค่ะ ก็จะทำให้มุม A เนี่ยเท่ากับมุม C และมุม B นะคะ จะเท่ากับมุม D นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะจากมุม A บวกมุม C บวกมุม B บวกมุม D เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เนื่องจากมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ว่า สอง เท่าของมุม A บวกกับ สอง เท่าของมุม B เนี่ย จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ จากนั้นเราดึง สอง ออกมาก็จะได้ A บวกมุม A บวกมุม B นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ สอง มุม เอ ซี บี เนี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ดังนั้นนะคะ มุม เอ ซี บี สอง เท่า เอ ซี บี เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ถ้าหนึ่ง แต่ถ้า A มุม เอ ซี บี เนี่ยก็จะเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ จึงสรุปได้ว่ามุม เอ ซี บี เท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่สี่นะคะ สวัสดีค่ะ